สวัสดีนะครับสวัสดี แฟนๆ Facebook YouTube นะครับ <coughs> ขออภัย เป็นหัวฉีดนะครับรหัส CG นะครับ CC นะครับ CC เป็นรหัสหัวฉีดของ มาด้านะครับมาด้า2 Sky Active นะครับดีเซลนะครับ อาการนะครับ อาการควันไหลนะครับ <coughs> อาการควันไหลนะครับนี่นะครับควันไหล ทุกอย่างนะครับหัวฉีดทำงานปกติหมดนะครับแล้วเราจะไปซ่อมตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแล้วเราจะไปซ่อมตรงไหนนะครับอาการควันไหลนะครับ แล้วเราจะไปซ่อมตรงไหนนะครับ บางสถานที่หรือว่าบางสถานบริการก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทั้งตัวนะครับ เปลี่ยนทั้งตัวนะครับอาการควันไหลนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูแลแก้ไขให้นะครับ กับหัวฉีด มาสด้า 2 Sky Active Diesel โอเคสวัสดีครับ งานซ่อมหัวฉีดนะครับงานซ่อมหัวฉีด รถมาสด้า2ครับ สกายแอคทีฟดีเซลครับ รถมาสด้า2ดีเซลนะครับ นี่นะครับ ดำ ปิดปีเลยครับ ดำปิดปีเลยครับมาดูครับ นี่นะครับดำปิดปีเลย อาจจะมองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับนี่ดำปิดปีเลยครับ ทำการแก้ไขนะครับทำการแก้ไขซ่อมนะครับ ดำปิดปีเลยนะครับ ซ่อม ราคาหลักพันนะครับ ราคาหลักพันนะครับ ทำไมถึงบอกว่าราคาหลักพันนะครับ <coughs> เพราะว่ามัน ในส่วนหลักลึกๆนะครับในส่วนลึกๆ สิ่งไหนที่เราพอจะซ่อมแซมให้ได้ พอจะแก้ไขให้ได้เราก็จะทำการแก้ไขให้ครับเราจะไม่เปลี่ยนไปหมดทุกตัวนะครับ หรือว่าเราจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยครับ ดังนั้นในราคาค่าซ่อมจึงเป็นราคาที่หลักพันนะครับ โอเคนะครับ ฝากกันได้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ มานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดในส่วนของชุด ปลายหัวฉีดนะครับชุดวาล์วหัวฉีดนะครับชุดเข็มปลายหัวฉีดนะครับตอนนี้เรานำลงหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ เรานำลงหม้อต้มเสร็จเรียบร้อยนะครับอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต้ม ทำความสะอาดให้ หลังจากที่เราเนี่ยนะครับ สกปรกแบบนี้เลยนะครับดำเป็นแบบนี้เลยนะครับ รวมทั้งชุดวาล์วนะครับ นี่รวมทั้งชุดวาล์วอยู่ในนี้นะครับ หลังจากที่เราต้มเสร็จนะครับเราก็จะมาดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับว่า จะ ขาวจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ มาสด้า2 Sky Active นะครับ ดีเซลนะครับนี่ครับก่อนที่เราจะต้มนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ นี่ปลายเข็มนะครับ รวมทั้งชุดวาล์วนะครับ นี่นะครับ ชุดวาล์วก็จะดำๆนะครับนี่ นมหนูก็จะดำๆนะครับนี่นะครับดำๆ ก็คือปลายหัวฉีดนะครับก็จะดำๆนะครับ โอเค มาสวัสดีนะครับสวัสดี แฟนๆ Facebook YouTube นะครับ เรามาดูนะครับเรามาดูในส่วนของหัวฉีด Mazda 2 Sky Active Diesel นะครับหลังจากที่เราทำการ ทำความสะอาดว่างั้นเถอะนะครับทำความสะอาดในชิ้นส่วนต่างๆนะครับนี่นะครับดูนะครับ ขาวใสสะอาดหมดจดนะครับดูนะครับนี่นะครับในชุดของส่วนวาล์วในชุดวาล์วนะครับแต่ก่อนนี้อยู่ในร่องเล็กๆพวกนี้นะครับมีคราบยางเหนียวคราบขี้ตะลึนนะครับเป็นคราบดำๆคราบยางเหนียวเต็มไปหมดนะครับตอนนี้เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ขาวใสปิ้งนะครับรวมทั้งในส่วนของชุด นมหนูนะครับนี่นะครับชุดนมหนูชุดปลายนะครับ ชุดปลายของหัวฉีดนะครับ แบบนี้เราก็สามารถฟันธงได้ว่านะครับ การทำงานของหัวฉีดจะต้องดีแน่นอนนะครับบวกกับเรา ทำการ แก้ไขซ่อมแซมด้วยฝีมือของเราเองนะครับ นี่ครับ ขาวใสปิ้งรับการฟันธงแน่นอนนะครับ นี่ รูตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เข็มนะครับ เข็มปลายหัวฉีดนะครับ นี่เล็กๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูทุกตัวนะครับทุกตัวใสปิ้งเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เหลือแต่ขั้นตอนการประกอบนะครับ นี่ครับใสปิ้งเหมือนกันทุกตัวนะครับ เหลือแต่ขั้นตอนการประกอบแล้วก็ทำการปรับค่าใหม่ในทุกส่วนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำขึ้นเครื่องเทสนะครับในทุกระบบกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับสวัสดี
เปลี่ยนน้ำมันดำไรล่ะ
เอา <coughs> จะเป็นหัวฉีด มาสด้า 2ดีเซลครับ ก็ เรียบร้อยนะครับเราทำการสอบ ปรับแต่งเรียบร้อยนะครับ โดยที่ บ่ค่อยได้เปลี่ยนอะไรนะครับบอกได้ว่าบ่ค่อยได้เปลี่ยนอะไร นะครับ ก็ตามหลักสูตรการซ่อม ของเฮานะครับโดยที่สิบ่ค่อยได้ใส่ หลักทุนหลายนะครับ สิบ่ค่อยได้ใส่หลักทุนหลายตรงไหนครับ ก็สิบ่ค่อยได้ใส่เครื่องมือราคาหลายหมื่นนะครับ ส่วนมากสิใส่ราคา เครื่องมือราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าก็ใส่ได้คือกัน มองนี่มันเป็นเทคนิคนะครับเป็นวิชาการของหลักการของเฮานะครับอ่ะเดี๋ยวเฮามาเทสกันเบิ่งเลย นะครับตามหลักการตามหลักสูตรของเฮานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รับประกันฟันธงนะครับ ใส่เข้าไปในรถนะครับรับประกัน บ่เคกแน่นอนนะครับ อัตราการแล่นสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับในการวิเคราะห์ในการซ่อมแซมในการปรับตั้งนะครับของหัวฉีดทุกรุ่นทุกยี่ห้อยังก็แล้วแต่ตามหลักตามสูตรของเฮานะครับ โดยที่เฮาสิใส่เครื่องมือหลักร้อยนะครับ เฮาบ่มีเงินซื้อหลักหมื่นโอเคสวัสดีครับ เอาป้ายมา เป็นไงรถอะไร รถมาสด้า2ครับ กำลังเทสหัวฉีดอยู่นะครับ หลังจากที่เราดำเนินการซ่อมเสร็จนะครับ นี่นะครับปริมาณน้ำมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ปริมาณน้ำมันเท่าๆกันนะครับ ไหลกลับแทบจะไม่ออกนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เราเทสพร้อมกันทั้ง4หัวนะครับ ทั้ง4ตัวนะครับ จับไม้ไว้หน่อย เครื่องหน่อย โอเคถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ รับรองไม่เค รับประกันฟันธงแน่นอน นะครับ